อยากได้บ่คะ
อยากได้ค่ะ
อ้อนเร็ว
ขอลูกสาว
ๆลูกสาวชื่อหยัง
ชื่อนางสาวเทวดาน้อย
ใส่อยากได้คันใดแม่อยากได้คันใด
อยากได้คันนี้
เนี่ย
อืม
งามบ่แม่
นะ ขอลูกสาวก่อน
จะเบิ่ง
ขอลูกสาว
บอกบอกบอกลูกสาวเดี๋ยวจะเอาคลิปให้ลูกสาวเบิ่ง
อีหลาก่อนค่ำแม่อยากได้
แม่อยากได้ อยากได้อยากได้
ย่างกลับมาไปนี่แหละครับแก้มาเอามาให้มือนี่แหละ
งามงามงามค่ะเลิศอยู่ปานชอปเปอร์พู้นแหล้ว
ครับรู้ว่าลืมคุยนะ
เนี่ยกันแดดกันฝน
รถไปให้บัตรลืม
แม่ขึ้นลองลองลองขึ้นนั่งเบิ่งดู ขึ้นขึ้นนั่งได้บ่อ้าย
ครับโอเคครับแล้วอันนี้เรื่องสาธุลูกค้าครับ
เอาคุยธุระก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง แม่ขึ้นนั่งลองเบิ่งได้บ่
ได้ครับได้นั่งนั่ง
เออเอาเอาขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
นั่งเลยครับยายกระเป๋าวางนี่ก่อนก็ได้ครับเออวางนี่ก่อนก็ได้
เอาไฮโซ
เออ
โอ้ย
คือนั่งถ่ายรูปได้ครับ
ลูกสาวย่านแต่ไม่ใหญ่ไปขายของ
ยังถ่ายส่งไปหลายหมองยังดีครับถือว่าโปรโมทไปพร้อม
อืม นะ
เออเอามันคือเป็น
เอาทีนี้เรายังไม่ได้ขันครับ
พอดี
โอ้
เอามันใส่เทรลเลอร์มาเขาเข้าบริษัทแล้วต้องหมอบลง
โอ้
ไม่งั้นมันจะใส่รถโยกรถไอ้รถลากก็ได้รถเทรลเลอร์นะครับมันตัก
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจัดการให้ค่ะซื้อขันให้เรียบร้อยเบิด
ไปเล่นกุศการ
<laughs> โชเฟอร์
นาวาเทวา ทีม ไม่ใหญ่พาไปเล่นกุศการ
เอาเอาส่งให้